น่าสนใจวันนี้คือการที่คุณเจียยุทธหวังทรัพย์ รองโฆษกพรรคเพื่อไทยและเป็นสสกทมพรรคเพื่อไทยด้วยนะครับออกมาเปิดเผยว่า คุณหญิงหน่อยหรือคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์เนี่ยผู้มากบารมีในพรรคเพื่อไทยและ มีภาษีดินในกรุงเทพก็ได้เปิดใจกับสกสข ในนามพรรคเพื่อไทยว่า อยากมีความพร้อมที่จะลงสมัครผู้ว่ากทมนะครับ ซึ่งประเด็นนี้ก็เกิดคำถามเกิดขึ้นมาทันทีว่าเอ๊ะตกลง พรรคเพื่อไทยจะสนับสนุนใครระหว่าง พลตำรวจเอก พงศวัสดิ์พงษ์เจริญนะครับซึ่งวันนี้ก็เข้าหลังจากมีประเด็นเรื่องนี้ก็เข้าไปที่ ตึกไทยคู่ฟ้านะครับแต่ก็นายกก็ไม่ไม่ได้ยืนยันว่าใครจะได้เป็นระหว่างใครจะได้เป็นตัวแทนพรรคในงานส่งวันนี้แล้วก็ล่าสุดเนี่ย คุณพร้อมพงษ์นพฤทธิ์นะครับโฆษกพรรคเพื่อไทยก็ออกมายืนยันว่าพรรคยังไม่มีความยืนยัน ยังไม่มีการยืนยันว่าจะส่งใครลงแต่ว่าต้องมีการประชุมพรรคแล้วก็ให้ประธานสามโซนหรือให้ คนในกทมเนี่ยตัวแทนในกทมของพรรคนะครับเป็นคนโหวต ว่าจะเอาใครแต่เบื้องลึกก็บอกว่ามีสามเจ ที่เป็นคนกำหนดไว้แล้วว่าจะเอาใครลงชื่อก็ชื่อชั้นคุณ พงศพัศพงษ์เจริญเนี่ย ก็มีภาษีกว่าคุณหญิงหน่อยสามเจที่ว่าคือ ยิ่งลักษณ์ชินวัตร เจ๊แดงเยาวภา
คุณหญิงอ้อ
แล้วก็คุณหญิงอ้อนะครับคุณพจมานนาวาพงศ์นะครับ ซึ่งก็ น่าสนใจไม่น้อยว่าตัวแทนที่จะแข่งกับประชาธิปัตย์จากพรรคเพื่อไทยนั้น จะเป็นใคร
คือ ถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีใครไม่มีคนอื่นที่จะมา เป็นตัวเลือกของพรรคประชาธิปัตย์มากไปกว่า หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตร
ครับ
นะครับในสำหรับพรรคประชาธิปัตย์
ครับแต่ก็ยังไม่เปิดตัวเหมือนกัน
ก็ยังไม่เปิดตัวแต่ที่น่าสนใจก็คือพรรคเพื่อไทย
ครับ ครับ
เพราะว่าการที่สสกทม
อืม
กับ สมาชิกสภาเขตสมาชิกสภากทมเนี่ย
สภา กทมครับ
ดูเหมือน พยายามที่จะผลักดันคุณหญิงหน่อยสุดารัตน์เกยุราพันธ์เนี่ย
ครับ
ค่อนข้างมากนะครับแล้วก็ดูเหมือนท่าทีคุณหญิงหน่อยก็
ครับ
จะเล่นด้วยเนี่ยนะครับ
ครับ
ประเด็น ที่น่าสนใจก็คือตอนนี้สสกทมเหล่านี้นะครับ
ครับ
เหมือนกับกำลังขาดหัว
อืม
เพราะว่าหลังจากที่ คุณสุดารัตน์เนี่ย โดน บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเนี่ยครับ
ครับ
กทมก็เหมือนกับ ไม่มีแกนนำ
ครับ
ที่เป็น ระดับหัวที่ชัดเจนนะครับ
อืมอืม
ซึ่ง กลุ่มสสเหล่านี้เนี่ยรวมถึงสมาชิกสภาเขตสภากทมเนี่ย พยายามที่ผลักดันที่ต้องการให้ คุณหญิงสุดารัตน์มามีบทบาททางการเมือง มามีตำแหน่งทางการเมือง เพราะว่ามันจะมีผลพวงอย่างมากต่อพื้นที่กทม ในการเลือกตั้งครั้งต่อไปหรือว่าในการที่จะ รณรงค์หาเสียงอะไรก็ตามแต่เพราะมันต้องมีคนที่ดูแลพื้นที่ ผลักดันนโยบาย ผลงานสำคัญสำคัญให้กับกทม
ครับ
เพราะที่ผ่านมาเนี่ยเพื่อไทยกับกทมเนี่ยเห็นได้ชัดว่า ยังไม่มีผลงานที่ชัดเจน
อืม
ที่จะให้คนกรุงเทพ สามารถเลือก อย่าว่าแต่ผู้ว่ากทมนะครับ
ครับ
แม้ทั้งสสหรือว่า สกสขก็ยังเป็นรองพรรคประชาธิปัตย์
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น คนที่อยู่ใกล้ชิดพื้นที่จริงๆเนี่ยและเป็นเจ้าของสนามกรุงเทพอย่างพวกสสแล้วก็สกสขเนี่ย มีความต้องการอย่างสูง ขณะเดียวกันในพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็ต้องยอมรับอีกอย่างว่า
อืม
ภายในพรรคเพื่อไทยเนี่ย เต็มไปด้วย บุคคล ในกลุ่มในกวนในอะไรต่างๆที่ช่วงชิง
ครับ
โอกาสกันก็เยอะเหมือนกัน
ครับ
นะครับ งั้นคนที่จะได้รับการเสนอชื่อเนี่ย สำคัญเหนืออื่นใดกว่าความรู้ความสามารถก็คือ คนคนนั้นได้รับความไว้วางใจ จากคนที่เป็นแกนนำพรรค
ครับ
แล้วจากคนที่เป็น เจ้าของพรรคตัวจริงมากน้อยแค่ไหน
ครับ
นะครับอันนี้สำคัญ
ครับระหว่าง คุณพงศวัสดิ์ พงษ์เจริญกับ คุณสุรัตน์เกยุราพันธ์เนี่ย คือ การที่พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลก็คงจะมองประเด็นว่าจะทุ่มสรรพกำลังให้ใครถึง คุณสุรัตน์ลงโดยตัวของตัวเองก็มีภาษีในกรุงเทพพอสมควรนะครับแต่ว่าคุณพงศพัศก็ในฐานะที่เป็นตำรวจที่ทำเรื่อง ตำรวจรับฝากบ้านชื่อชั้นก็อยู่ในสื่อมาพอสมควรและช่วงหลังก็มีการเปิดตัวมีการขึ้นคัทเอาท์มีการประชาสัมพันธ์ตัวเองพอสมควรนะครับในฐานะที่เป็นรองผบตรในฐานะเป็นเลขาธิการ การปราบปรามยาเสพติดปปสนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ก็พยายามจะ เหมือนผู้บริหาร พรรคเพื่อไทยก็พยายามจะจุด ขึ้นมาโดยคุณพงศพัศแต่ว่าการที่คุณหญิงหน่อยหรือคุณสุดารัตน์เสนอตัวขึ้นมาเนี่ยก็เหมือนมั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 นเหมือนกันการขัดแย้งภายในพรรคอยู่แล้วนะครับ แต่ประเด็นคือผู้มากมีนอกประเทศเนี่ยจะตัดสินเลือกใคร
คือประเด็นเนี่ยนอกจาก จะอยู่ที่ว่าคนกทมจะ เลือกพรรคเพื่อไทยหรือไม่เมื่อแข่งกับพรรคประชาธิปัตย์
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็มาดูว่าผลงานที่ผ่านมาของพรรคประชาธิปัตย์ <coughs> พรรคประชาธิปัตย์เนี่ย กับคนกทมเนี่ย <coughs> จะชัดเจนกว่าของพรรคเพื่อไทยกับคนกทม อันนี้พูดพูดถึงภาพรวมของของกทมที่ผ่านมาใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
แต่ทีนี้เนี่ยการที่พรรคเพื่อไทยจะหาคนมาชิงกับพรรคประชาธิปัตย์ พรรคเพื่อไทยนอกจากจะหาคนที่ จะขายกับคนกทมได้แล้วเนี่ยนะครับ เหนืออื่นใดเนี่ยจะต้องได้รับความเห็นชอบจาก หรือว่าได้รับโอกาสจาก สามเจ๊ที่คุณว่าด้วยส่วนหนึ่ง
ครับผู้ว่าบุรีคนหนึ่งเป็นสี่คน
ครับแล้วก็ภายในพรรคด้วย
อืม
ซึ่งภายในพรรคก็คือ คนที่จะ ส่ง รับคือรับไม้ต่อมาจากคนที่ดูแลพรรค
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องว่า ใครเหมาะสมหรือไม่เนี่ยบางที ภายนอกอาจเห็นว่าทั้งสองคนเหมาะสม
ครับ
คุณสุดารัตน์ก็มีประสบการณ์ทางการเมืองสูงในกทมนะครับก็เคยเป็นคู่แข่งกับพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็คะแนนก็ได้ไม่ไม่น้อย
อืม ครับแต่พรรค
คุณพงศพัศก็สด
แต่พรรคจะทุ่มให้ทุ่มให้ใครแค่นั้นเองใช่ไหม
ในสนาม ใช่ครับ ก็สดมีโครงการมีอะไรที่ คนกทมอาจจะชอบก็ได้
ครับ
แต่เหนืออื่นใดก็คืออยู่ที่ พรรคเพื่อไทย
อืม
ว่าจะส่งใคร ซึ่งนั่นจะเป็นทางออก ในการโหวตเพื่อที่จะไม่ให้ใครคนใดคนหนึ่งรู้สึกเสียหน้าก็ได้ในเมื่อเสนอตัวเข้ามา
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับ
หวยจะออกที่ พงศพัศพงษ์เจริญหรือว่าสุรัตน์เกยุราพันธ์ต้องติดตามครับ
ต้องจับตาดู